สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก usa ค่ะ วันนี้แอดมินหยิบจับตัวกระเป๋าคล้องมือจาก Coach Outlet มาฝากคุณอีกแล้วค่ะ คล้องมือจากโค้ชอย่างที่ทราบนะคะ มีหลายขนาดไซส์ S ไซส์ L ซิปเดี่ยว ซิปคู่วันนี้แอดมินหยิบตัวซิปเดี่ยวไซส์ S มาฝากค่ะ ไซส์ S ขนาดเท่าไหร่ก็ประมาณ หก นิ้วครึ่งค่ะ ใบนี้เป็นลายสีซึ่งเป็น signature เลย ในลายสีก็จะมีสีเข้มสีอ่อน สีขาว เรียกว่าเขามีทางเลือกให้เราได้หยิบจับมากมายเหลือเกินค่ะ ตัวกระเป๋าของโค้ชเนี่ยลายสีที่คุณเห็นเนี่ยมันเป็นลายสีที่เรียกว่าเขาเป็นรุ่นคลาสสิกมีมานานแล้ว เพิ่มเติมมาเช่นลายปริ้นในส่วนของลายปริ้นเนี่ยก็จะปริ้นตามเทศกาลตามวาระเหมือนปีใหม่ก็อาจจะมีลายที่เป็นนักษัตริย์เฉลิมฉลองลายสีไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ ภายในฟังก์ชันการใช้งานมีช่องให้คุณได้ใส่บัตรสองช่อง อาจจะใส่บัตรประชาชนหรือใบขับขี่ แล้วก็พับธนบัตร แอดมินไม่แนะนำให้ใส่โทรศัพท์แล้วนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยโทรศัพท์มันอาจจะใหญ่ไม่พอใส่ในคล้องมือแบบไซส์ S ค่ะ ลายปริ้นที่แอดมินพูดถึงตัวโลโก้ของแบรนด์ยังเป็นลายปริ้นนะคะ ตัวรถม้าตัวแบรนด์ ความหนาไม่แตกต่างกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ คล้องมือไซส์ S แบบซิปเดี่ยว ส่วนในรุ่นที่เป็น Limited Edition เหมือนใบนี้เนี่ยโค้ชร่วมมือกับทางบ้าน Marvel ทำโดยนำตัวการ์ตูนของบ้าน Marvel มาอยู่ โลโก้ก็จะแตกต่างกัน คือเป็นโลโก้เหล็กแล้ว แอดมินนำมาเป็นทางเลือกนะคะ ถ้าคุณชอบรุ่นไหนเป็นพิเศษอย่าลืมค่ะ แวะมาทักทายกันที่